กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนบ่ว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวฝั่งไทยทางต่างประเทศก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบาวต้าบ้านเฮาคือเก่าอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะโดยเนาะอ่าทักทายสบายดีกับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสู่คนเด้อเนาะก็มาพบมาพ้อเนาะกับบาวต้าในมื้อนี้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยเนาะก็อยู่ในช่วงเนาะบรรยากาศตอนสามโมงแลงพี่น้อง บาวต้าเองเนาะก็พาพ่อแม่พี่น้องอ่ามาที่บ้านหน้าสว่างพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็ได้ ก็มาหาครอบครัวของอ่าเอื้อยนางเพิ่นพี่น้องเอ้ยเพราะว่า โดนเติบแล้วเนาะที่ว่าอ่าบาวต้าเนาะบ่ได้เข้ามาหาทางครอบครัวเอื้อยนางเพิ่นพี่น้อง ก็ตั้งแต่เนาะอ่าข้าวเข้ามาอ่าซื้อดินซื้อดอน อ่าให้กับเอื้อยเพิ่นพุ่นแหละเนาะพี่น้องก็ อ่าเป็นจังไดเด้ว่าซั่นอยู่ดีมีแฮงอยู่บ่อ่าเพิ่นได้หยังแล้วเนาะเพิ่มเติมขึ้นพี่น้อง อ่าว่า อ่าพี่น้องเนาะโอ้มาอีกบัดนี้ก็เพิ่นมีน้ำสร้างเลยได้พี่น้องเอ้ย โอ้ มีน้ำสร้างบาดาลแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ก็ส่วนเฮือนส่วนหยังยังหลังเก่าอยู่ ก็อันนี้แหละเนาะค่าเพิ่นพังหัวมานี่แหละพี่น้องเอ้ยดินของเพิ่นเพิ่นพังหัวมานี่แต่ก็อ้อมไปทางอาเทิงหัวเถียงเพิ่นหั่นเนาะพี่น้องไปมาจังได๋ก็เข้าไปหา อ่าครอบครัวอ่าเอื้อยเพิ่นกันเลยเนาะพี่น้องเนาะอ่าตัวเสียงไก่กาหยาบๆอยู่เนาะบัดนี้เนาะ โดยเอาสบายดีเด้อเนาะโอ้ โธ่โธ่เออมาบัดนี้มีแต่ผู้จบๆบัดนี้ ผู้ชาวที่หน้าแตกแท้นี่ฮะ บ่แม่นบ่อาบน้ำบ่เจ้า อาบอยู่บ่ อ่าอ่ะขนมเนาะอีหล่าบักล่ะอ่าไปแกะปันกัน อ่านกมือดูอ่าขอบใจเบ้าบัดนี้
เอาลูกนกเอาลูก
อื
ขอบใจเด้อบ่าวเด้อ
มขอบใจเด้อบ่าวว่าซั่นอ่านั่งก็เลยเนาะเอ้ยเนาะอ่านั่งดีเลยตามสบายเลย ปอหมักพริกกับหมักพริกยังเอ้ยคือป้อหมักแท้
มึกมึกพริกเขียว
โอ้แต่มันงำเนาะ โอ้มึงนี่พี่น้องหมากเพิ่นน่ะองรองแองแรงอยู่ เจ้าเจ้าเนาะโอ้บ่ได้มาแต่ดนละ เบิ่งเบิ่งอ่านี่ไม้ให้อ่าทางเอื้อยเพิ่นก่อนเนาะ ระวังต่ำหัวน้องเพิ่นเนาะ <laughs> เอ็งอ่าหัวอ่อนครับ ได้ได้จักเดือนแล้วก็เอ้ยนี่
สี่เดือนปลาย
สี่เดือนเนาะ
โดย
เออมาตอนนั้นยัง
ยังน้อย
แดงๆอยู่
โดย
มานี่โอ้ยมือตากม่องเลย มีไผแน่จื้อบ่าวได้นี่ หืม ผู้ใดเนาะจื้อได้เจ้าจื้อได้บ่เจ้า
บ่
ได้
จื้อได้บ่าวชื่อหยังเอา
โอจิต
เฮ้
<laughs>
ยเนาะบ่าวต้าเนาะพูดบ่จิตอยู่รถพูด
อืม
เออ <laughs> อ่าก็บ่เป็นหยังเนาะแต่เพราะว่า
บ่จักบ่
อ่าเคยมานำกัน ก็อ้ายเพิ่นไปใช้จ้ะเอ้ย
โดย ไปหาหอย
โอ้หอยหอยหยังก็
หอยเดือ
หอยเดือเอ้า
นี่
ทางนี้หลายเลยเนาะ
มีเพราะว่าคันพ่อฮู้หนึ่งหันสิบปลายหน่วย
โอ้ ปอโทหูหนึงอะไร
โดย
อ๋อ
ไปไปวางหันนั่นได้สองโล
สองโล
ไปมื้อซืนได้โลหนึ่งวานนี่บ่ได้วานนี่
โล โลหนึ่งได้ใดก็เขาเจ้าขาย
เต็มถุงยางโลดิ
โอ้เต็มยางโลนี่อ่าแบบได้จะเงินบาทเต็ม
เงินสามสิบพันโล
สามสิบพันต่อโล
โดย
อ๋อได้มาเนี่ยกูว่ามื้อนี้เนาะจะกินได้เนาะ
<laughs> วานนี่ก็บ่ได้วานได้สิบห้าหน่วยก็เลยบ่ได้ขายวานนี่
อ่า โอ้ ก็ในตลาดก็เพิ่นก็กินนั่น
ก็เลย
ห้าพัน เนาะเพิ่นซื้อไปต่ออ่าโลหนึ่งสามสิบห้าอยู่ตลาด
โดย
บัดชุมน้องเด้ฉันฮะ
ก็
เฮ็ดหยังแต่ละมื้อชุมเจ้า
บอกนะ
มีไผเฮ็ดหยังบาดนี้ฮะ อ่าอยู่ซื่อๆอย่างน้อยอยู่จะไปหาจกหูจกห้อยได้
อยู่
อ่าน้อย
มาแต่กินหมากเบนนี่
ฮะ
มาแต่กินหมากเบน
มันกินนกเป็ด <laughs> อ๋อโธ่ได้คือบ่ปิดมาตอดแน่ฉัน เนาะ
บอกนะยังบ่สุก
มันมันเป็นได้หมักเป็นอ่ะมีมีผู้ใดจื้อแน่
ยังน้อยบอกนะลูกเป็นน้ำอย่ากกมัน
เป็นน้ำบ่ ฮะ
ก็มันเป็นน้ำ
กบเป็นน้ำบ่อ๋อกบเป็นน้ำเพิ่นนะชื่อจังไดเจ้าอันบ่าวลืมเลย
ชื่อกันตา
ควันตา
ขวัญตาเออผู้ใหญ่เด้ฉัน
บอกนะ
ชื่ออึ้ง
ชื่ออึ้งน้องอึ้งเนาะ เจ้าเด้ฉัน
บอกนะแม่
อ่างเอาอึ้งอ่างผู้นี้เด้
ชื่ออิน
ชื่ออินอ๋อผู้นั้นเด้ชื่ออันบ่
โตโต
เออ ชื่อชื่อโต้โอ้น้องโต้มเลยเหื่อย อ้าโธ่
อ่ะ
เนาะ ก็ถือว่าหลายเดือนเติบเนาะที่ว่าบ่ได้เข้ามาก็เป็นจังไดเอื้อยเนาะทางสภาพทางครอบครัวก็โอเคอยู่บ่
ก็โอเคอยู่กับ
อ่า เนาะ โอเคอยู่เพิ่นว่า ก็ อ่าเวียกงานเฮาก็ คือเก่าแหละเนาะอยู่เหมาะๆแม่ๆอยู่คือเก่า
โดย
แต่ง่ายเพิ่นก็ยังบ่ได้อ่ามีเวียกเป็นหลักเป็นแหล่งบ่เดี๋ยวนี้ก็
บ่แล้วยังหาข้าวไปคู่มือเห็นละบ่าวเอ้ยหายังก็บ่ได้
อื ม
บางมื้อก็บ่เห็นอันบางมื้อก็หายังบ่ได้ก็บางมื้อก็บ่ได้กินหักข้าวบ่าวเอ้ยสิเว้า
อือๆๆ
ไปนี่บางมื้อนี่ไปบ่ได้กินหักข้าวไปท้องเป่า
อ่า
กินมันไปบางมื้อก็กินมันไป
ลูกเพิ่น
อยู่ไปลูกกะมือ
หลายคนเนาะทั้งเบิดทั้งมวลนี่มีมีมีผู้ใดแน่เป็นหลานฮะ
โด
ลูกเบิดเลยบ่
ลูกมันเลย
อ๋อหัวเพียงหัวเลยหนึ่งสองสามสี่ห้า เอื้อยนางเนาะห้าคนเลย
โดยหกนะ
อ๋อ หกคน
ผู้ใหญ่อยู่บ้านของผู้ใหญ่
ใหญ่อยู่บ้านเนาะผู้อันนั้นน่ะเพิ่นชื่อหยังก็ผู้น่ะ
โดย นางพล
เออน้ำโพดเนาะเพิ่นอายุสิบกว่าปีได้เพิ่นเนาะ
โดย สิบห้าปี
อ่าสิบห้าปีเพิ่นนั้นเพิ่นใหญ่อยู่พี่น้องเอ้ย
โดย
ก็ คือทางครอบครัวน้องวานี่ก็เพิ่นอยู่เฮือนอยู่บ่เดี๋ยวนี้
อยู่
อ๋ออยู่อยู่เนาะ
บ่ได้ไปใช้ดอกเพิ่นก็อยู่
โอ้เพราะว่านี่ก็บ่ได้เข้ามาโดดตบแล้วนะก็สิแล่นลงไปเยี่ยมไปคอยเพิ่นอยู่สวัสดีพ่อเพิ่นพี่น้องเอ้ย
โดย
เออว่าก็ถือว่าปีที่แล้วนี่เนาะทางบ่าวต้ากับเขาบ่าวแซนก็ถือว่าเขามาดุอยู่ทางนี้นะ
โดย
อ่าก็
บ่มื้อนั้นก็เห็นอันทางบ้านนี่เขาเจ้าเบิ่งคลิป เบิ่งเบิ่งหยังถามเขาเจ้าเบิ่งคลิปเบาแสนกับเบาต้า
เออ
<laughs> เห็นไปงานดองอยู่เออว่าเพิ่นไปอยู่ในงานดองเนาะเพิ่นกินอาหารแซ่บแด่
<laughs> อื ม อ่า เนาะ
<laughs> นี่พวกน้องๆเนาะอ้าแม่เบิ่งอัน
อืม
อันนี้ของเบาตากับเบาแสนนี่ค่ะ
อ่าเนาะอ่าก็กำลังช่วงนี้เดี๋ยวโอ้ดองลายขนาดกำลังจะคือห้วยแหละ
โดย
อ่าเนาะก็จังใดก็สู้ๆไปอันนี้ก็ คือบ่ปลูกมันใช่เอ้ย
ปลูกแล้วแต่ว่ายังบ่ทันได้เฮ็ด
อื
เพราะว่ายังหาเงินซื้อข้าว
ม หาเงินซื้อข้าวก่อนเพราะว่าลำมันนี่มีครบแล้วเนาะ
โดย โดยมีแล้วไปหาคอนำเขาเจ้า
อ๋อ แม่นแม่นขุดขุดขุดแล้วก็ปลูกเนาะเพราะว่าทางนี้ปลูกมันโลหนึ่งสามสามพันกว่าพุ่น
โดย แม่นแล้ว
สิกลัวฮอดโลข้าวเล็กน้อยนี่ว่าป๊าดเตะ
เพิ่นว่าปีนี้หันสิหวังปลูกมันแล้วพอได้หยับเฮือนลงไป
อื
เพราะว่าพอได้ทุน
ม
ซื้อไม้เซ็น
อืมอืม
อยากได้ไม้เซ็นกับแป้น
ได้ไม่เสร็จกับแป้นบ่สิวางแผนกันเฮ็ดเฮือน
โดย โดยเฮ็ดเฮือน
อ่าแต่ตอนนี้ได้หยังแหน่มันแล้วซะเฮ็ดเฮือน
บ่มีหยังตอนนี้
ยังบ่มีหยังเนาะอ่าเงินซื้อข้าวไปก่อนไปซั่น
โดย
ข้าวน้ำจำปาก็คือเว้าแหละลูกหลายคนบัดทางเอื้อยเพิ่นก็บ่ได้มีไร่มีนาเฮ็ดพี่น้องเอ้ย อ่าว่าใหญ่ไวเด้จุมเจ้าก็ได้ข้าวกินคำใหญ่ๆอยู่บ่ กินคำใหญ่อยู่แต่นานใหญ่ว่าซั่นเนาะ <laughs> จุดแรกแต่อยากใหญ่ไวผู้ใดก็ได้ กะทางอ้ายเพิ่นนี่ไปไกลบ่แต่ละมื้อเอ้ย
ไกลเติบแล้วไป
อืม
มากะพุ่นแลค่ำแล้วหิวข้าวแล้วรู้สึกว่าอยากข้าวพุ่นแล้วจังมา
โอ้แบบว่าเราไปได้เลยเนาะแล้วก็รู้สึกว่าอยากเข้าก็จังได้เกี่ยวเกี่ยวมาบัดนี้ย่างเลาะมา
โดย โดย
บางมื้อก็มาแน่บ่มานำแล้วแนวหาหอยเนาะแนวหาอยู่หากินก็เขตนั้นใกล้ๆนี่คือสิบ่ทันคนละ
โดยแม่น บ่มีดอกแถวเขตใกล้ๆนี่
บ่มีแล้วเนาะ
ไปวานนี่ก็บ่ได้วานนี่ก็โอ้ยว่าบ่ได้เลยเฮ้ยว่ะบ่ได้ห้อยแล้วได้แล้วก็บ่ได้เพราะว่า
อืม
ไปหามื้อนี้ก็ไปมื้อนี้อีก บ่บ่ยอมถอยอีกบ่ได้มื้อหนึ่งก็ไปไปมื้อหนึ่งอีก
เพราะว่ามัน
เมื่อคืนนี่ไปการป้าเมื่อคืนนี่ก็
ฮะการปลาอยู่ไหนนะ
อยู่เซ พากันลูกกันนอนอยู่นี่แล้วก็คิดย้านอยู่กลางคืนก็
อ๋อ
ก็บ่ได้ย้านผีดอกย้านคน
โอ้แกะให้เพิ่นกินอยู่นี่ เนาะในแต่น้องนี่ฮู้ๆเนาะฮู้เนาะบางคนเด็กน้อยเห็นขนมบึ้นๆใช่อยู่เบิ่นเหมาะแม่อยู่ บ่าวเมื่อก่อนจะกินเด้อแค่นบ่าวคอได้จักถุง <laughs> เชน่ะไกลบ่
ไกลเติบนะ
โอ้บ่แม่นอันเชทางอ่ะ เชจำพรบ่เพิ่นเอิ้นเชน่ะ
บ่เชซื่อๆเนี่ยนี่เซทางนี้
โอ้ทางงาน
ทางบ้านนาสว่างนี่แม่แหละย่างคันย่างนี่ประมาณสิบเอ็ดโมงพุ่นละไปฮอด
ลุมบ้าน อื ม ป๊อด
ไกลเติบ
เนาะพี่น้องเนาะ บ่ได้ก็ไปแต่หัวแรง อืม
แม่นคันขี่รถไปหันใครแน่
เออ
คันว่าย่างนี่โอ้ยเพื่อสิฮอด
บ่ไหวดอกเนาะต้องอ่าย่างไป
โดย
อ่าดอกมันไกลมันไกลเกินหลายก็โว้ย กินอันจังได๋อันกินข้าวย่ำบ่เพิ่นนี่
โดยแม่นแล้ว
เอออ่าแล้วอันเพิ่นอยากกินขนมเด้เพิ่นเห็นแล้ว
กินข้าวยำ
กินได้บ่ขนมแข็งๆนี่
บ่บ่ได้
เนาะคาคออีกแล้วเต้นดองๆอยู่ซะสิแม่นเต้นเก่งพูนป๊าด อาดองดองอยู่ สิให้บ่น้องนี่บ่าวอย่างเมื่อ ให้บ่บ่ให้เอ้ามันญาติขนมนี่นะให้อีกอะนะให้แล้วเป็นหยัง เพิ่นอยากคานบ่นะ เนาะอยากคานอยากไป
บ่ เห็นพวกพวกลูกน้อยแม่ เฮาเห็นรถว่าจักรถไผก็จอดอยู่พุ่นบัดเห็นพอทาว่ารถไผน้อไปจอดอยู่มาเฮาไปขอเงินนำก็เจ้าไปซื้อขนมกินก่อน เห็น
<laughs> ว่าบ่ญาติเนาะ
พอเฒ่าสองคนย่างไปพุ่นน่ะเด้
อืม
ไปหาหอยแล้วตอนน่ะ
โอ้เห็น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 อยู่เนาะโอ้อันนั้นก็คนในบ้านนี่บ่
โดย แม่นแล้วพอเฒ่าดินนี่แหละนี่ดินเจ้าของนี่แหละ
อืม อืมอืมอืม
เจ้าของดินนี่แหละเพิ่นไปหาหอย
โอ
เห็นรถวีโก้จอดเขาว่ารถไผก็มาจอดเวียนหัน
้ อ่า เนาะขี่รถบ่คำมาเนาะเดี๋ยวนี้ทางอ่าน้องเองก็ยังโอ้ยังบ่ทันมีดอกเนาะอ่ารถยุ่มรถใหญ่นะหมู่
โดย
อ่าก็อยากได้อยู่
มามื้อนี้ได้ขี่รถวีโก้
<laughs> บ่าวแสนเพิ่นก็ออกได้ได้อ่าบ่าวแสนก็ออกรถใหญ่แล้วเนาะแล้วก็บ่าวคำเพิ่น
อ๋อ สบายแล้วเดี๋ยวนี้เนาะบ่ได้ขี่รถบ่ได้ขี่รถจักรแล้ววันนี้
นั่นแหละ แม่นแม่นกำลังอ่าได้อ่านั่งตากแอร์นี่แหละเนาะตะกี้ก็โอ้ยเนาะกลัวสิได้นี่ก็ อ่าย้อนทางบ่าวคำเพิ่นนี่แหละเพิ่นก็มีแต่โดนแล้วเนาะทางบ่าวแสนนี่ก็หากำลังอ่าปีนี้แหละยังว่าเอ้าก็ ดีมุกดีใจที่ว่าทีมงานได้เนาะยังว่าเออ ไปมาก็สะดวกสบายยามผ้ายามฝนใครแน่ตะกี้โอ้เนาะคือเอื้อยเห็นนี่แหละ
โดย แม่นแล้ว
ฝนตกโอ้ยบ้านนาสว่างครัวมันเมือกเนาะทางก็ได้
<laughs> แม่นไปกันลำบากค่ะ
แก่ข้าวแก่น้ำเข้ามาตะกี้
มากันยากเนาะ
แม่นไปมาลำบากนะบัด
แม่นแล้ว
อ่ากูมื้อนี้ก็คือว่าแหละพี่น้องเอ้ยก็
ยามแลงสิพอไปได้อยู่
แม่นแม่น ข้าวน้ำจำปาที่ว่าผู้ใหญ่เพิ่นช่วยๆมากก็บ่ย่านแล้วบัดนี้เนาะอ่ามาสิมาจักสอบบัดนี้
โดย
ถิ่มกรึบขึ้นท้ายรถเรียบร้อยโลด <laughs> อ่า
แม่น ฝนตกวันซืนนี่ก็
แบ่ง อ่า
รู้ว่าแม่ บ่มีหัดข้าวสิกินแล้วก็เมื่อยืมข้าวนำกระเจ้ามากินเด้
อื ม ยืมยืมน้ำไผ
ยืมยืมแล้วก็ได้แล้วก็ไป ส่งคืน
อืมยืม
ยืมกิน
เดี๋ยวกลางบ้านได้เนาะไปก่อนเนาะ
โดยไปยืมเอานำกระเจ้าถ้วยหนึ่งสองถ้วยพอได้มาหุงให้ลูกกิน
ก็ เดี๋ยว
พวกลูกอ่ะแม่บ่อยากกินข้าวหุงเอ้าบ่อยากกินเฮาบ่มีข้าวเลยลูก
<laughs> ข้าวหุงน้ำ
อดกิน
ข้าวหุงน่ะมันได้ดนแต่ก็กินก็ถึงเฮายังบ่ลืมแหละบ่อยากอยู่ท้องแต่ชอบนึงนี่ปะ
โดย แม่นแล้ว
เฮิงได้ข้าวหุงเนาะได้เฮาหุงเทื่อละถ้วยสองถ้วยก็บัดมันขึ้นนี่โอ้โธ่หลายข้าวหุง
โดย มันหืนนั่นบ่มันขึ้นเต็มทุกหม้อพุ่นได้
แม่นแม่นแม่น
หม้อ
ก็คือเว้าแหละคือเพิ่นเว้าแหละถ้าว่า อ่ากินแล้วกินทั่วนี่ก็ข้าวเจ้านี่นานเบิดสุดละ
แม่น
ข้าวเหนียวนี่ห้วยลูกหลานจำนี่อันดับสามถ้วยพุ่นมาหรือว่าสองถ้วยพุ่น ผู้นี้คักแก้มโยดๆแตกๆนี่กินสองคำ ให้เฮาปั้นขโมยขโมย <laughs> เมื่อบ่นำบ่าวจังหน่อยคนตืม เมื่อบ่ เมื่อก็เมื่อแล้วใหญ่เลยก็มาเนาะ
บ่นั่น
<laughs> บ่เพิ่นว่า
<laughs>
บ่อยากไป อืมลงเฮียนอยู่บ่นี่ คือบ่ลง หือ
บอกเลย
คือบ่ลงเป็นหยังคือบ่ลงเฮียน บ่อยากลงบ่อยากเป็นหนังสือบ่ เออ เออบ่มีเสื้อนักเรียนโอ้ยจำซื้อมาให้สิลงบ่ ฮะ
บอกเลย
ลงโอ้ยเนาะจะซื้อมาให้สิลงพุ่นล่ะอ้ายบาดนี้เอาเงินมาได้ใช้บาดนี้ซื้อเสื้อนักเรียนมาให้บาดนี้เนาะพี่น้อง แต่บ่ได้เสื้อนักเรียนนี่คือสิบ่กล้าเข้ามารอแล้วซั่น <laughs> มาสิทวงแหละเนาะ อ้าโธ่ น่าจังว่าเอาก็ จังใดเห็นน้องๆเพิ่นนั่งซำนี้นะพวมกำลังอ่าเฮียนชาวว่าเฮียนกับพวมจื้อได้เด็กน้อยจำเนาะเอ้ยเนาะ
โดย
อืม กะข้าวน้ำจำปามื้อนี้ก็ยังอยู่บ่
กะยังบ่หลาย
อืมยังบ่หลายเนาะ
โดย
ก็ถือว่าจิแหละ หามื้อ
ก็ยังก็ได้กินอยู่มองสองขาบสามขาบนี่แหละ
อืม อะไรก็หามื้อส้นมื้อหาแบบอืมอย่างเลย
โดย หาไปเรื่อยๆ
อืม
ได้สามสิบก็ซื้อได้สามโลมาเติมเรื่อยๆ
อ๋อ โอโล อยู่อยู่ทางบ้านยังโลหนึ่งสิบพันบ่ โอ
โลสิบพัน
้อยู่ตามแถวตลาดบ่ได้ได้โลหนึ่งสิบสอง
แถวตลาดน่ะโลนึงเก้าพันห้า
โลหนึ่งเก้าพันห้าอื
โดย
ม
แล้วอิงตามแต่ข้าวงามหรือข้าวขี้ลาย
โอ
คัน้ข้าวงามน่ะโลสิบพัน
โลหนึ่งสิบพันเนาะแสดงว่าเขตทางนี้ยังถืออยู่บ่ตาเนาะอยู่ทางแถวชะนูนี่เห็นกับเจ้าโหติดโลหนึ่งสิบสองพันพุ่นได้เขา
โดย แม่น
อืมได้
ทางนี้ยังบ่ฮอดเพราะว่าทางนี้ในบ้านนี่โลนึงเก้าพัน
แม่น อื
ก็เจ้าขาย
มบัดบัดบัดข้าวเปลือกได้ใช่ตัวใด
ข้าวเปลือกบ่โลนึงห้าพันข้าวเปลือก
โอ้เนาะแม่นแล้วฉันยังต่างกันอยู่อยู่พุ่นโอ้โลหนึ่งหกพันกว่าหกพันแล้วข้าวเปลือกก็ได้คือว่าแหละอิงตามเนาะใกล้ตัวเมืองพี่น้องเอ้ย
โดย แม่น
ใกล้ตัวเมืองเขาเท่าไรแห้งแพงเพราะว่าคนทางแถวในเมืองเขาเจ้าบ่เฮ็ดนะ มีแต่ซื้อกินนะนะ
แม่นแล้ว
อืมครับ
ก็เจ้าถามว่าบ่เฮ็ดนาบ่จังซื้อข้าวตลอดปีบ่มีนาเฮ็ดนี่แหละจังซื้อข้าวกินเขาว่า
อืม ถ้าถ้ามีก็จะเฮ็ดเนาะ
เดี๋ยวเขามีก็อยากเฮ็ดอยู่
อ่าถ้ามีก็จะเฮ็ดอยู่พี่น้องเอ้ย
อันบ่มี ก็เจ้าว่าเอ้าปลูกมันเอาเด้อว่ะปลูกไรคอลำมันน่ะสิเจ้านี่ข้อยสิไปปลูกมันข้อยนี่
<laughs>
<laughs> พาลูกปีนดินนี่สิขุดปลูกมันน่ะว่ะ
อืมเดือน เดือนอ่าเดือนห้าบ่ก็เจ้าเริ่มปลูกเดือนห้าเดือนหก
เดือนนี้แหละ
เดือนนี้บ่
โดย
เพราะว่าการที่ว่าปลูกมันนั่นสำปะหลังเท่าที่บ่ต้าเห็นนี่ แดดก็บ่ย้านเนาะเพิ่นนี่เนาะแดดก็
บ่
บ่เป็นหยัง
บ่เป็นหยัง
อืม
แบบส่วนหลายนี่ก็จะสิแส่น้ำยา
อ๋อ
แส่น้ำยา
เทน้ำยาเลยฮากมันเดินไวเนาะ
โดยแม่นแล้วหากมันเดินไวแล้วเฮามา
อ๋อ
ก็เจ้ามาปลูกมันแถวนี้ปลูกแล้วทางนี้ใกล้ๆนี่ปลูกแล้ว
อ๋อ
ก็เจ้าแส่น้ำยาแล้วก็ปลูก
ทำบ่เสน้ำยามันบัดนะหากนั่นโป่งพี่น้องเอ้ย
โดย
น้องกาจังได๋จะซะว่าคือว่ามีแผนในเฮ็ดเฮือนน่ะสิตั้งอยู่บนเก่านี่บ่เนี่ย
บ่แล้ววางแผนสิปลูกยับลงไปดินของเจ้าของนี่แหละ
เอาอันนี้ยังบ่เป็นดินเจ้าของไหม เอ้าคือเดียวโอ้ค่า
อ๋อเน็ตหลัก
อืมแม่นแล้วเนาะพี่น้องตูดลงไปหั่น
โดย
อ่าสิเอาอันคาโพนลงไปนี้บัดนี้
โดย
อ่าแล้วก็ทางหน้าน่ะปล่อยเป็นสวนมันเนาะพี่น้อง
บ่และ
เออ
สิปลูกมันหมดเลยได้ปลูกมันหมดเลย
ฮะ เอาบัดนั้นเฮือนเด้
เพื่อนปีหน้า
เฮือนปีหน้า โอ
โดยปลูก้มันลงทุนก่อนว่าสิได้เงินปลูกมันแล้วสิจังสิได้ไม้เลยจังสิหยับเพื่อนลง้ไป
โอ เนาะทำเฮ็ดก็สิเฮ็ดอ่าเฮือนแบบไม้นี่แหละว่ะ
โดยเฮือนไม้นี่แหละ
อืมเพราะว่านี่มันก็จังใดอ่ามันบ่แม่นดินตัวเองแน่แล้วก็สภาพก็เบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็คือเว้านั่นแหละมันก็ อ่าฝนตกมาก็โอ้ยลบเล็บมันแหละเนาะเอื้อย
ฝนตกวันชื่นก็ยังหัวเลย
โอ้
บ่เป็นตาอยู่เลยบ่าวเอ้ยคู่มือนี่
เนาะ ลมมาแฮงก็ห้อยหญ้านี่เพิกวุ่นๆแล้วนี่
ว่าแต่หญ้าสังกะสีก็ยังจีก
สังกะสีก็เอาบ่อยู่เนาะ
โดยแม่แล้วไม้น้อย
เออเจ้า
อยากได้ไม้เส้นเดี๋ยวนี้หันบ่ได้อึดก็เจ้าขายลำไม้ละเส้น
แพงแพงบ่
เส้นละบ่แพงเส้นละร้อย
โอ้จะไม่เส้นเส้นละร้อยเนาะ
โดย
พอแรกก็อิงตามเนื้อไม้พี่น้องเอ้ยถ้าไม้
โดย
อ่าดีๆแน่ก็แพง
โดย
ไม้อ่าถูกแน่ก็อ่าอีกราคาหนึ่งพี่น้อง ก็งบ ถ้าว่าเฮ็ดเฮือนซำนี้นี่ ก็ห่วย ไม้เส้นนี่ก็ เบิดหลายเติบไม้เส้นไม้แป้นอู้บ่แล้วก็เพื่อสิได้เฮือนหลังหนึงอะนะ
ก็หลายหมดหลายเติบอยู่
แม่นเบิดหลายเติบ
อืมโดย
ก็สู้ๆไปแล้วบุกบืนไปเนาะ
โดยก็คู่มือนี่เห็นกระเจ้าขายไม้แป้นบางใดนี่ก็บ่มีเงินเอา
อื
เพราะว่าเด็กกระเจ้าขายได้แป้นหนึ่งแผ่นหนึ่งสิบพันกีบ
ม ไปแป้นได้
โดย
อ๋อเด้อ
กระเจ้าขายยกมาเลยทางเฮือนน่ะ
โอ้ขายทั้งเฮือนทั้งหยังเลย
ขายเลยทางเฮือน
ป๊อดเนาะเสียดายเนาะ
เสาก็ยังอยู่เดี๋ยวนี้กะกระเจ้ามาเจ้าขายเอาแม่ไม้แป้นข่อยข่อยขาย
อืม อื
สิบพันโอ้ย
ม
บ่มีเงินแล้วว่ะหาเงินซื้อข้าวก็ยังบ่ไหวแล้วว่ะ
เนาะ ก็คือว่าแหละก็ ถ้าว่าเพิ่นอ่าให้มาเนาะก็จังจังมีมาช่วยเนาะพี่น้องแต่ว่าอ่าทางผู้ใหญ่เพิ่นบ่ช่วยมาเนาะทางอ่าทีมงานก็
โดย
จักสิอ่าเอามาได้ใช้พี่น้องเอ้ยมาช่วยเนาะ
โดย
โดยก็นี่แหละจังว่าอ่าเป็นสะพานบุญให้กับอ่าผู้ใหญ่เพิ่นเนาะ
โดย
อ่าจังใดก็สู้ๆเรื่อยเด้อจังเรื่องลูกเรื่องเต้านี่จังได๋พอแล้วบ่บัดนี้
พอแล้ว
พอแล้วบ่ไหวแล้วว่าซั่น
บ่ไหวแล้ว
อ่ายอมแล้วเนาะ
<laughs> อัดแล้วเดี๋ยวนี้ก็บ่เอาแล้วจะให้เอาก็บ่เอาแล้วเดี๋ยวนี้ฮะ
อย่าคุ้มอย่าคิมชักอีกบ่
ชักแล้ว บ่เอาแล้ว
อืม
เป็นก็เจ้าถามพ่อแล้วบ่ลูกน่ะพ่อแล้วว่าบ่เอา
บ๊ายบายแล้ว บ่ไหวแล้วเนาะพี่น้องเนาะมัน
<laughs> บ่ไหวแล้ว คู่มือนี่ก็หาข้าวกินหาเช้ากินค่ำบ่ไหวแล้วอ่ะ
การที่ว่าเรามีลูกหลายนี่ก็อ่ามันก็สิเฮ็ดจั่งใดนะ แต่ว่าใหญ่เพิ่นแรกก็อีกใครแน่นะตอนยังน้อยแหละมันลำแฮงลำบาก
โดย ลำบากยังเขายังน้อยนี่แหละ
อืม
ชุดก่อนนี่ก็นี่ก็เป็นไข้
โอ
ให้
้
บ่กินนมบ่กินข้าว
อืมอืมอืม กินนมกินข้าวเนาะเอาเอาน้องเพิ่นให้แล้วซะเนาะสิให้น้องเพิ่นหากินจี้กินนมกันอู้ยมาหาโดนมาเทื่อก็ให้บื้อบื้ออยู่ โอ้ยเนาะ <laughs> อ่าพ่อก็ไปหาหอยเนาะอ่ามือหนึ่งอ่ากลัวสิได้อ่าสามสิบพันก็บ่แม่นง่ายเนาะพี่น้อง
บ่อยู่ โดย โดย
อ่าว่าเพิ่นก็ยังบ่ทันมาจะมาก็สิซื้อช่วยดอกเนาะสิเอาช่วยอยู่
โดย
อ่า เฮ็ดจังไดบัดนี้บ่าวสิเมื่อเลย ฮะ
สบายดี
สบายดีเป็นบ่บัดนี้เออพาน้องเฮ็ดเบิ่งดู
ฮ่า ฮ่า
อ่าสบายดีเด้อว่าซั่น
สบายดี
เอ
สบายดีนะพี่ดา
อสบายดี
เออ
<laughs> ดีนะเนาะเออใช้เงินคำกำแก้วก็มีให้บ่นี่โอ้ยมีก็บ่หลายแล้วเนาะ ผู้ใดสิเป็นผู้รับเงินนี่ เอาเอาลองให้ผู้เอื้อยนี่ลองเบิ่งดูยกมือยกมือเออเอาเอาบัดนี้
สบายดีล่ะ เออสบายดีเอา
ขอบใจเด้อว่าซั่นเออสู้ๆเนาะเอาอยู่ดีมีแฮงเอื้อยเนาะจ้าสบายดี
เดี๋ยวสบายด
โดยโดยีโอ้ยให้เพิ่นอ่า
อืม
กินนมก่อนเนาะพี่น้องเนาะโอ้ยให้เอาให้เอา กะหากว่าเนาะมีโอกาสมีเวลากะอาจสิเข้า อ่ามาอีกอยู่พี่น้องเอ้ย ว่า น้องเพิ่นก็บ่ได้ไปโรงร่ำโรงเรียนดอกอ่าบ่มีเงินแล้วก็บ่มีเสื้อผ้าหน้าแพรแน่เพิ่นว่า โอ้ยเฮ็ดจังใดเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเอ้ยถ้าคลิปนี้เนาะทางบ่าวต้าเองก็คือสิได้ขอจบคลิปแล้วเนาะก็กราบขอบบุญขอบคุณ ทุกๆท่านทุกๆคนเด้อเนาะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้บ่าวต้าและก็บ่กดข้ามโฆษณาของบ่าวต้าไปน้ำสร้างนี่ก็ อ่ามีผู้ใหญ่ทั้งบ่าวแสนเพิ่นได้เนาะ อ่าบ่าวแสนเพิ่นเป็นคนมาทางกะจังได๋คักอยู่บ่เอ้ย
สูบบ่ได้
ฮะมันฝืดบ่
ห้อยหลุด
ตอนนี้ยังใช้บ่ได้บ่
ใส่บ่ได้
โอ้ฟอยรุดแล้ว โอ้ จังได๋บ่ได้อันถอดขึ้นมาเว้ย ฟอยมันรุดซื่อๆได ถอดขึ้นมาโลดถอดขึ้นมาแล้วก็หั่นใหม่ เพิ่นก็เฮ็ดบ่เป็นบ่ อันมันมันก็บ่ยากปานใดเด้อเอ้ยอันนี้ฮะ
ก็บ่ยากอยู่แต่ว่า มันสิยากเอาขึ้นทอนมันยามมันหัก
บ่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 ฮักดอกคอยอาใส่ฟาดใส่ไม่แส่เรือขึ้นไป
เอาขึ้นแล้วว่านี่ใส่ไม้นั่นไตขึ้นว่านี่ยังบ่สุด
แล้ว อืมฮักก่อนบ่
ยามมันหัก
อ่าเอาไต้ขึ้นแล้วก็สีนวมๆลงรถบ่เป็นหยัง กงก็บ่เป็นหยังเพิ่นนี่ ยางมันยังบ่ดอกปานใด ลองให้อ้ายเพิ่นหาหมู่มาเฮ็ดช่วยเด้อ เนาะอ่าลองเบิ่งลองเบิ่ง ฮะโอเคพี่น้องเอ้ยไปพบไปพ้อกับปอต้าในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องเนาะอ่าคลิปนี้ทางปอต้าเองก็คืออ่าสิได้ขอตัวกลับแล้วพี่น้องเอ้ยอ่ากะ ว่าสิไปทางอ่าเฮือน อ่าน้องวาเพิ่นพี่น้องแต่เพิ่นสิอยู่บ้านอยู่เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ อ่าอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเนาะท้ายคลิปนี้ก็คือสิได้ขอกล่าวคำว่าสบายดีพี่น้องเนาะบ๊ายบายพี่น้องไปบัดนี้อ่าไปต่อเนาะบ่ตาก็ได้